แต่ผมบอกเลยนะครับว่างวดเนี้ย ไอ้เลขที่มันจับคู่กันน่ะมันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้เพราะมันเป็นเลขที่ มันเป็นเลขไม่สวยอ่ะแม่เข้าใจไหมพี่ๆเข้าใจว่ามันเป็นเลขบ้องงามอ่ะเออ มันเป็นเลขบ้องงามไหมนี่นี่อันนี้คือขนมไทยนะ สามสี่หนึ่งสี่แล้วก็เก้าสามเลขสูตรเนี่ยวันเนี้ยที่ผมจะปล่อยเนี่ยผมบอกเลยที่ผมจะปล่อยเนี่ยเพราะว่าในกลุ่มผมปล่อยไปแล้วแล้วเดี๋ยวผมลงให้ใน Open Chat แต่ในเพจผมยังไม่ปล่อย ในเพจผมยังไม่ปล่อยนะผมพูดเลยเพจผมยังไม่ปล่อยแต่ถ้าอยากได้ก่อนเข้ากลุ่มแล้วกลุ่มไม่ได้เสียตังค์เพราะผมบอกแล้วว่าคือระบบ เอ ไอ มันตรวจจับนะครับอีกสองนาทีผมปล่อยให้แนวทาง พร้อมยังพร้อมแล้วไม่มีลิงก์ไงลิงก์อยู่ข้างล่างไงครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างไงแม่ กดได้ไหมถ้ากดไม่ได้นี่เดี๋ยว add ไลน์นี้ เอา เนี่ย แคปนี่ไปแล้วกดเข้าไป บางคนบอกว่ากดไม่ได้ลุงกดไม่ได้สวัสดีลุงด้วย <coughs> มันเป็นอย่างน้อ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ไปเอาไลน์สักครู่หนึ่งนะมันเป็นอะไรแต่ทำไมบางคนกดเข้าได้ครับส่วนรัฐบาลงวดนี้ให้หนึ่งกับสี่ ไม่ต้องคิดเยอะรอบนี้คือเข้าเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดครับมีให้แค่นี้แต่ว่าสายด่วน ดูก่อนนะครับบางทีก็ไม่บางทีก็อาจจะมาย้ำตัวเก่านะครับอาจจะไม่มีตัวใหม่เพราะว่างวดนี้ก็ ใส่ใจมาให้แล้วอันนี้คือขนมไทย งวดนี้ขนมไทยนะครับก็จะเป็นเลขสูตรแล้ววันนี้ขนมไทยเดี๋ยวให้ลาวแล้วก็อย่าลืมอย่าเพิ่งออกไปเป็นใบนะครับ เป็นใบแล้วอย่าลืมเข้าด้อมด้วยด้อมเต็มยังเดี๋ยวผมเปิดให้อีกไหม ยัง อ่ะเต็มแล้วเตรียมเข้าอีก ในกลุ่มได้แล้วนะสามร้อยคนน่ะได้กลุ่มได้แล้วครับ อ่ะให้อีกร้อยหนึ่ง โอ้ยไม่ได้ อ่ะผมให้อีกร้อยหนึ่งรีบเข้าใครยังไม่เข้าด้อมให้เพิ่มอีกให้ร้อยหนึ่งรัฐบาลใครจะออกออกจบแล้ว พร้อมยังรัฐบาลกดหนึ่ง กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆตอนนี้ให้ดาวไม่ได้ครับมันโดนโดนระงับอยู่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่พลิกแพลงนะครับรอบนี้มั่นใจว่าเลขสูตรยังมานะครับสามหนึ่งสี่แต่ไม่มั่นใจว่าจะจับคู่หรือเปล่าแต่ถามว่ามันสามตัวนี้มั่นใจตัวไหนมั่นใจ หนึ่งสี่นะครับ นี่รอบที่แล้วตัวกลางนะเข้าเก้าสี่นะครับรอบที่แล้วตัวกลางเข้าเก้าสี่นะนี่ รอบนี้มั่นใจหนึ่งสี่นี่คือชุดเต็มสำหรับรัฐบาลแคปครับ ได้แล้วไปซื้อนะครับถ้าชอบซื้อเลยแต่ถ้าไม่ชอบรอหลายสำนักอย่าแคปเยอะเดี๋ยวมันจะไม่ถูกงวดนี้รัฐบาลอันนี้นะขนมไทยนะหนึ่งกับสี่ฟันหนึ่งให้หนึ่งสองหนึ่งแปด สี่ห้าแล้วก็สี่หกสามตัวผมให้หนึ่งเก้าสามหกหนึ่งสองช้อนเดียวให้เก้าหนึ่งสี่ ถ้าใครดูไลฟ์สดจะรู้ว่าเป็นเลขธูปแตกนะครับจากวัดเขาช่องลมเลขนี้ที่ผมจุดนะครับเลขนี้เลขธูปแตกส่วนมักแหงจะเป็น หนึ่งหกแล้วก็ระวังกลับหัวไว้แล้ว นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็ถ้าไม่ชอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสี่สองแล้วก็เลขที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือเลขสามศูนย์ แคปจ้ะ รัฐบาลปล่อยแล้ว อะไรเนี่ยรบกวนแอดแจ้งด้วยนะคะถ้าสินค้าหมดจริงๆอ่ะพร้อมทันไหมทันไหมด้อมเต็มอีกแล้วเหรอ ป้าคนคนคนแบบว่าคนเข้าหลายเลย ด้อมเต็มแล้วตีย่างยังไม่เต็ม ด้อมด้อมซี่ร้อย เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จไปกดเข้าด้อมใครกดไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆนะครับแล้วจากใจวันนี้ขอมีโชคมีลาภร่วมกันสวัสดีมีครับลิงก์อยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมลงแล้วกดเข้าไปเอา